ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยครับผมก็คลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องหนึ่งช่องครับผมนะเป็นช่องแค่ช่องเดียวเองเอ้ยไม่ใช่คือผมจะมาโปรโมทช่องครับผมคือ ผมว่าจะโปรโมทนานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาโปรโมทวันนี้ โอเคไอคลิปที่ช่องที่ผมจะมาโปรโมทหน่อยผมเดี๋ยวแป๊บนึง
มันเริ่มไปแล้วท่านโนท่านเป็นไหม
สวัสดีค่ะมาพบกับ
แป๊บนึงขอตัด นั่นคือช่องนี้ครับผมชื่อช่องชื่อว่าเนย Channel ครับผมนะเนี่ยก็เนยก็เป็นคนที่ผมรู้จักดีครับผมก็เปรียบเทียบเหมือนเพื่อนโรงเรียนเลยนะแต่ว่าอยู่เนยอยู่ป.2ผมอยู่ป.3นะครับโอเค คลิปหน้าผมจะมาโปรโมทช่องอะไรเจอกันใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีแล้ว